ฆ่าหนู ศพแมวดำและปัสสาวะ สิบ ความเชื่อสุดแปลกโลกกีฬาที่อาจทำให้คุณขนลุกและหัวเราะ มอยเซ อาลู ชายผู้ฉี่ใส่มือตัวเองทุกเกมการแข่งขัน การปัสสาวะดูเหมือนจะเป็นเรื่องยอดนิยมกับการทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ มอยเซ อาลู หนึ่งในยอดนักเบสบอล ตำแหน่งมือรับบอลผู้ติดทีมออลสตาร์ถึง หก ครั้ง มีความเชื่อที่แปลกสุดเหลือเชื่อ นั่นคือการปัสสาวะใส่มือของตัวเองทุกครั้งก่อนลงสนามแข่ง เพื่อช่วยให้เขาสามารถรับลูกเบสบอลได้อยู่หมัด ไม่มีหลุดมือ ไม่มีตรรกะใดมารองรับการกระทำของเขาได้ นอกจากเป็นความเชื่อส่วนตัวที่ไม่มีใครกล้าเลียนแบบ แต่จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาคงปฏิเสธไม่ได้ว่าพิธีกรรมนี้ดูจะส่งผลดีอยู่ไม่น้อยทีเดียวชิคาโก คับส์ คำสาปว่าด้วยเรื่องของแพะที่ทำให้ทีมไม่ได้แชมป์นานกว่า เจ็ดสิบ ปี ชิคาโก คับส์ คือหนึ่งในทีมเบสบอลที่ยิ่งใหญ่ และเป็นต้นแบบในยุคเริ่มแรกของ เอ็ม บี เอ ด้วยการเป็นแชมป์ลีก National League ถึง สิบหก สมัย นับตั้งแต่ก่อตั้งลีกจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ทุกอย่างของแฟรนไชส์นี้เปลี่ยนไปตลอดกาล การแข่งขันเวิลด์ซีรีส์หรือรอบชิงชนะเลิศของลีก เอ็ม แอล บี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีชายคนหนึ่งนามว่า วิลเลียม เซียนิส ได้เข้าชมการแข่งขันเกมนัดที่ สี่ ของเวิลด์ซีรีส์ที่สนามเหย้าของทีมคับส์ซึ่งเขาไม่ได้เข้าชมแบบตัวเปล่า แต่พาแพะสัตว์เลี้ยงของเขาเข้ามาในสนามด้วย ตลอดทั้งเกมแพะของเซียนิสส่งเสียงร้องดังไม่หยุดจนทำให้ผู้ชมรายหนึ่งไม่พอใจ สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ของคับส์ได้มาขอร้องให้เซียนิสพาแพะของเขาออกจากสนาม เซียนิสโมโหอย่างมากเขารู้สึกว่าแพะของเขาถูกทำร้าย ทำให้หลังจากถูกเชิญออกจากสนาม เซียนิสจึงทำการสาปแช่งทีมชิคาโกคับส์ในทันที ไอ้พวกคับส์มันจะไม่ชนะอีกต่อไป พวกมันจะแพ้เวิลด์ซีรีส์ในปีนี้ และจะไม่ชนะอีกเลยหลังจากนี้เพราะพวกมันทำร้ายแพะของฉัน คำสาปเริ่มทำงานทันที ด้วยการส่งให้ชิคาโกคับส์แพ้ในรอบชิงชนะเลิศเวิลด์ซีรีส์แก่ดีทรอยต์ไทเกอร์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาชิคาโกคับส์ไม่เคยชนะเวิลด์ซีรีส์อีกเลย หรืออันที่จริงต้องบอกว่าแค่กลับเข้าไปชิงแชมป์เวิลด์ซีรีส์ในฐานะแชมป์เนชั่นแนลลีกพวกเขายังไม่เคยทำได้แม้แต่ครั้งเดียว จากทีมที่เคยยิ่งใหญ่กลับตกต่ำอย่างเหลือเชื่อ ทุกคนเชื่อว่าชิคาโกคับส์โดนคำสาปเข้าอย่างจัง ไม่มีแชมป์ใดมาถึงมือพวกเขาอีกเลย แม้จะมีการลองแก้คำสาปอยู่หลายครั้ง เช่น พาลูกหลานของวิลเลียมเซียนิสมาช่วยแก้คำสาป การนำแพะมาวิ่งเล่นในสนาม พาบาทหลวงมาพรมน้ำมนต์ ไล่ความชั่วร้าย แต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นผล เป็นเวลายาวนานมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ทีมคับส์ไม่มีโอกาสได้เฉลิมฉลองแชมป์แม้แต่ถ้วยเดียว กระทั่งปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา คำสาปได้เสื่อมคลายลง หลังจากชิคาโกคับส์สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์เนชั่นแนลลีกและเข้าชิงเวิลด์ซีรีส์ได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ก่อนที่ทีมจะสามารถคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ได้ในที่สุด ดีทรอยต์ ไลออนส์ ห้าสิบ ปีหลังจากนี้พวกแกจะไม่ได้แชมป์ ดีทรอยต์ ไลออนส์ ทีมอเมริกันฟุตบอลในลีก เอ็น เอฟ แอล เป็นอีกทีมที่มีผลงานไม่สู้ดีนักในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งมีแฟนกีฬาจำนวนมากเชื่อว่าความตกต่ำของแฟรนไชส์นี้มาจากคำสาปแช่งเช่นเดียวกัน เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดีทรอยต์ ไลออนส์ ได้ทำการเทรดบ๊อบบี้เลน สุดยอดควอเตอร์แบ็กแห่งยุคสมัยเขาพาไลออนคว้าแชมป์ เอ็น เอฟ แอล มาแล้ว สาม ครั้ง และติดทีม All Pro หรือทีมยอดเยี่ยมของ เอ็น เอฟ แอล มาแล้วถึง สี่ สมัย ออกจากทีมไปอยู่กับ พิตต์เบิร์ก สตีลเลอร์ เลนไม่พอใจอย่างมากที่เขาถูกเทรดออกจากทีม ทั้งที่ในฤดูกาลก่อนหน้านั้น เขาพาทีมคว้าแชมป์ เอ็น เอฟ แอล ด้วยความโกรธ บ๊อบบี้เลนจึงทำการสาปแช่งให้ ดีทรอยต์ ไลออน ไม่คว้าแชมป์อะไรอีกหลังจากนี้เป็นเวลาอย่างน้อย ห้าสิบ ปี หลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกอย่างกลับพลิกผันทันที จากที่เคยเป็นแชมป์ลีก สาม สมัยใน หก ปีก่อนหน้านั้น ดีทรอยต์ ไลออน ไม่เคยคว้าแชมป์อะไรได้อีกเลย คำสาปแช่งตามคำสาปของบ๊อบบี้เลน ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์หรือแม้แต่แชมป์สาย เอ็น เอฟ ซี ที่พวกเขาก็ไม่เคยชนะ ดีทรอยต์ ไลออน ชนะการแข่งขันเพลย์ออฟ หรือรอบตัดเชือกเพื่อหาแชมป์ของ เอ็น เอฟ แอล เพียงแค่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้จนถึงทุกวันนี้ ดีทรอยต์ ไลออน ยังไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศของซูเปอร์โบว์แม้แต่ครั้งเดียว ทุกอย่างมาเฮี้ยนสุดขีดในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของคำสาป ดีทรอยต์ ไลออน จบฤดูกาลด้วยสถิติ ศูนย์ต่อสิบหก หรือแพ้รวดทุกนัด ขณะที่ พิตต์สเบิร์ก สตีลเลอร์ ทีมที่เลนถูกเทรดไป หลังจากออกจากไลออนกลับคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ในฤดูกาลเดียวกันนอกจากนี้ในฤดูกาล สองพันหก ทีมสตีลเลอร์เคยคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ที่สนามเหย้าของทีม ดีทรอยต์ ไลออน มาแล้ว เป็นที่เชื่อกันว่าความเชื่อมโยงระหว่างผลงานสุดท้ายของไลออนกับความรุ่งเรืองของสตีลเลอร์เป็นความต้องการของบ๊อบบี้เลนที่ต้องการตบหน้าดีทรอยต์ ไลออนให้ได้รับบทเรียนถึงการเทรดเขาออกจากทีม แม้จะเลยระยะเวลาคำสาปของบ๊อบบี้เลนมาแล้วแต่จนถึงทุกวันนี้ ดีทรอยต์ ไลออน ยังคงไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้เหมือนเดิม และนี่คือ ฆ่าหนู ศพแมวดำและปัสสาวะ สิบ ความเชื่อสุดแปลกโลกกีฬาที่อาจทำให้คุณขนลุกและหัวเราะ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องดีๆในครั้งต่อไปค่ะ